สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ เมนูวันนี้นะเพื่อนๆ แกงเห็ดผึ้งขม แกงเห็ดขมเพื่อนๆจ๋า มา จัดกันเลยวันนี้เราทำการตั้งกล้องบอกว่าเห็ดกล่องต่างบไดกล่องนอนเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าอยากให้เห็นตอนที่เราเทเห็ดลงไป อ้อย อืม นี่คือเห็ดขม เห็นบ่ควันควันขึ้นมาเลยจ้ะแล้วก็ข้าวเพื่อนๆจ๋า ข้าวสวยเด้อโอ้ยวันนี้เล็บไม่ได้ล้างเลย ไม่ทันแล้วเพื่อนๆจ๋าหิวแล้ว มาจัดกันเลยจ้า เพื่อนๆจ๋าแกงใส่ผักติ้วเด้อ โอ้ นี่คือผักติ้วเพื่อนๆผักติ้วไหม ผักอีตูอยู่นี่เด้อ มา จัดกันเลยจ้าคำแรก ว้าย ปาดแซ่บ อือหือพอหน่อย อืมหอม ข้าวหน่อย อืม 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 ว้าย หวานแท้ โอ้ย แกงเขาตะแล้วเพื่อนๆแกงเห็ดขม เห็ดที่เราหามาได้ตอนตอนมันเกิดใหม่ๆไหมแล้วก็อัดแล้วก็ต้มแล้วก็อัดสองฟิตไว้ อืม อืม อร่อยเวอร์เบอร์ตอง หัวมุนๆ อ่ะ อ่ะ อืม ดูเห็ดซะก่อนดอกนี้ใหญ่มาก วู้ อืม อืม ฮ้อน อืม ร้อนสุดๆ อืม อืม ดอกใหญ่ เห็ดไปหามาเองนะโอ้ยแล้วก็มาต้มไว้แล้วก็อัดอัดช่องฟรีซไว้เพื่อน อืม สุดๆ แม่ซอกินนำบ่ได้ดอกแม่ซอคือสิคือสิส้ม ใบมะขามก็ใส่เด้อ มะขามหน่วยก็ใส่ เป็นคนชอบกินเปรี้ยว แต่ว่าไม่เปรี้ยวเหมือนแกงส้มเด้อ อืม อืม อืมผักติ้ว ไปขอข้างบ้านมาเพื่อนๆจ้า บ่ได้ไปขอเพิ่นดอกบ่ได้ตั้งใจไปขอผักติ้วเพื่อนตั้งใจไปขอผักผักอีตู่ เพิ่นก็เลยว่าแกงเห็ดคือบ่ใส่ผักติ้วมันจั่งแซ่บเพิ่นว่า อืม บ้านนาเพิ่น บ้านตรงข้าม ไปขอประจำ บ่มักซื้อมักขอ ซื้อบ่แซ่บ ขอมันจั่งแซ่บ <laughs> หืออย่าจื้อ สดถึงน้ำบักขามเอ้ยถือถือบักขาม อืม ขี้เหี้ยคักมึง ไป ป๊าด อร่อยมากอะ อืม อร่อยเวอร์เบอร์ตอง อืม มันเป็นกรึบๆมันเป็นมันมันๆอยู่ในมันเป็นเหมือนลื่นๆอยู่ในปากอะเพื่อน อืม แมงวันก็ได้ อืม อร่อยอ่ะ อ่า ฮ้อน ดอกใหญ่มาก สุดๆ อืม ว้าย โอ้ย โอ้ย อุ้ย อืม หอมผักอีตู่เพื่อน หอมผักอีตู่หรือ หอมใบแมงลัก เห็นไหม ดอกนี้แห้ง ผักติ้ว ผักอีตู่ อืม อืม ชื่นใจ อันเหงื่อแตก เหงื่อฉันแตกเลยนะเนี่ย ยุงก็กัดบัดที่นี่เอาเพื่อนๆยุงก็กัดแต่ว่าอดทนนะเด้อ ยุงกัดหลังแมว กัดขาสิแมว ประทับใจมาก ช่องนี้เป็นช่องแบบว่า ทำอาหารแบบว่ารสชาติตามใจเจ้าของช่องเพื่อนจ้าเลยบ่ได้บอกวิธีใส่อิหยังอิหยังเนาะเพราะว่า เพราะว่าคันบอกวิธีใส่ไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเพื่อนๆไปเฮ็ดกินนำบ่แซ่บสิมาคอมเมนต์ด่านำก้น <laughs> เพราะว่า รสชาติอาหารมันเป็นแบบไม่แน่นอนเด้อเพื่อนๆจ๋า ลางมื้อก็อยากกินส้ม ลางมื้อก็อยากกินเค็ม ลางมื้อก็อยากกินหวานซี้นะจ้ะ ก็เลย ก็เลยแบบประมาณว่าบ่ได้บอกวิธีใส่ว่าใส่อิหยังจั่งใดซี้นะ แม่นบ่ ช่องนี้เป็นช่องบันเทิงในการกินเด้อ โอเคไหม เพราะว่าคงสอนใครไม่เป็น อืม จริงๆ เดี๋ยวบอกว่าใส่ส่ำนั้นส่ำนี้ บัดทีนี้เสร็จปุ๊บเฮ็ดออกมาบ่แซ่บ โอ๊ย ตายเลย <coughs> ใช่ไหม แล้วก็ประมาณนี้เนาะ โอเคปะ เบิด อืม อืม โอเค หมดแล้วจ้า เพื่อนๆจ้า คำประจำใจเด้อเพื่อนๆจ้า ท่องคำนี้ไว้ตลอดเลยนะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น แจ๋ว โอเค เพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะ ชอบคลิปนี้ด้วยฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ และกดติดตามช่อง Nangfaphasaeb ด้วยนะคะเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าด้วย สวัสดีค่ะ แจ๋ว